ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่หน้าห้องนะครับ
เรียกว่าอยู่หน้ากรงเขาเลย
หน้ากระจกคนไม่ใช่ชะมดเช็ด
ไม่รู้ฉันดูตรงนี้เหมือนดูนกเพนกวินเนี่ย ตกใจมากเลยไม่เคยเห็นสิงโตเต้นเก่งขนาดนี้มาก่อนนะ
เต้นเนี่ยแบบหนักแน่นมากนะแต่ว่าคนที่ดูคล่องแคล่วสุดน่าจะเป็นจูเนียร์ เพราะว่าศูนย์ถ่วงต่ำไง
เลเวลมันแบบปึ๊บปึ๊บ
แล้วดูจะล้มยากเพราะว่าโหลดมา
โหลดมา
หลักการเดียวกับรถนะฮะ นี่ฮัทเป็นไง ฮัทนี่ปกติยืนยัง
ดูตาลอยตลอด
ดูตาลอยแต่ปกตินี่พอเต้นได้ขนาดนี้นี่ถือว่าตั้งใจมากนะ
ตั้งใจผมเชื่อว่าทุกคนนะตั้งใจซ้อมเต็มที่นะเพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างนี้มันมีโอกาสยากที่จะได้ขึ้น
เหมือนดูแบบเฮ้ยนี่วงบอยแบนด์เกาหลีหรือเปล่า
เฮ้ยเราเข้าไปคุยกับเขาข้างในดีกว่า
ไปเหรอเอาไปสวัสดีครับหนุ่มๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฮัทนะฮะเซน สิงโตจูเนียร์และเนสครับ
นี่
โอ้โห
ถามเลยเมื่อกี้เห็นเป็นแนวแบบเต้นกันโอ้โหเกาหลีบอยแบนด์มากเลยนี่เป็นจุดแข็งของทีมคุณในคอนเสิร์ตนี้เลยหรือเปล่า
ต้องบอกว่าเคป๊อปนี่ชิดซ้ายนะครับพวกเราเป็นเคป๊อปแต่ว่ามีคำศัพท์ว่าขอนแก่นป๊อป
ใช้ได้
โตเล่นแล้ว
เฮ้ยแต่ชมก่อนจูเนียร์ไม่เคยเห็นไม่เคยคิดเลยว่าแบบจะเต้นได้แบบโอ้โหพุบพับพุบพับขนาดนี้แล้วทำไมส่วนใหญ่ไปอยู่ข้างหน้าตลอดเลยอ่ะ
อ๋อก็ต้องผมตัวเตี้ยไงพี่ โอ้เดี๋ยวพี่เกลือ inner แรงมากนะครับเวลาหัวเราะแรงมาก
เดี๋ยวก่อนนี่เต้นสไตล์เกาหลีเคป๊อปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้องมีชื่อเกาหลีกันด้วย
อ้าว
อันนี้มาเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะตั้งชื่อเกาหลี
มีกันยังมีชื่อเกาหลีกันยัง
ยัง
ยัง
ยังเหรอ นี่ขอนี่อย่างฮัทนี่ขอเลย ยืนยังเซ
นี่ยืนยังเซ
ยืนยังเซยืนยังเซ
นี่อะไรเนี่ย
ต่อยังเซนี่ขอสักอันหนึ่งรักดำแท้
หมายถึงว่า dark แปลว่าดำไง dark ดำแท้แท้
dark นี่คือ dark ภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่ dark ภาษาบ้านผมนะ dark ไม่ได้เลย dark ภาษาบ้านผมไม่ได้
คนอื่นบ้างต่อ
นี่จูเนียร์ผมให้ได้นะยองยองรือ
หรืออีกชื่อหนึ่งยืนยังมึง
เนส
เ
เนส perfect นี่ที่อะไรอ่ะ
เป๊ะว่า
อะไร
อะไรพี่ เป๊ะจังมึง
หมายถึงว่าเต้นเป๊ะจังเลยมึง
สิงโตยังไม่มีชื่อนั่นเลย
รอพี่แฟรงค์ตั้งให้
รอพี่แฟรงค์ตั้งให้เหรอ
มีไหม
ขาวจังแก
ข่าวอะไรอ่ะ
ขาวไงขาว
โอ้โห
ขาวจังแก
นี่แกพูดเป็นข่าวฉันคิดเป็นเรื่องอื่นเลยสิงโตฉันนึกว่าหรือพี่ไปรู้อะไรมา
ซ้อมด้วยกันนี่มีใครสร้างวีรกรรมไหมแบบว่าแบบเต้นเหมือนแบบเป็นตัวถ่วงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมี
มีไหมมีใครคือจุดอ่อนของทีมเอางี้ศึกษากลยุทธ์
นี่ครับนี่ครับ
อะไรอ่ะ
คนอื่นเขาตัวเท่าหมดเลยครับ
อ๋อนี่รายการเป็นหลุมเป็นหลุมไปแล้ว
หลุมประกาศเมื่อกี้พูดกันไม่คิดว่ามันจะเล่นผมแรง
เต้นตรงกลางเป๊ะนะคล่องแคล่วนะตัวเล็ก
เฮ้ย โอ้ยเป๊ะ เห็นจังหวะเขาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ย
น้องใหม่ไหวไหมสิงโตน้องใหม่เราไหวไหม
ก็เห็น
น้องใหม่นี้สมชื่อครับมึนจังแก เพราะว่าจะมากับความมึนตลอดครับใช่ครับแบบเต้นๆอยู่ก็ฮึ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 อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลับอยู่
ใช่หลับอยู่
ผมอยู่ไหนครับผมอยู่ตรงไหน
อ๋อมีลืมบล็อกลืมบล็อกเอาให้พี่ใหญ่ฝากอะไรไว้หน่อยดีกว่าว่าคอนเสิร์ตนี้คุณ
รุ่นพี่เดอะสตาร์5แล้วกันผมน้องสุดในนี้
พี่ใหญ่จะเป็นเดอะสตาร์ที่อายุน้อยที่สุดนะ
ครับก็ฝากแล้วกันนะครับผมก็ part ของพวกเรานี่ก็เป็นการเต้นแบบเคป๊อปเกาหลีเลยนะครับผมก็หลายๆคนนี้ก็ตั้งใจกันเต็มที่บางคนก็ยังไม่เคยเต้นก็มาเต้นเพลงนี้นะครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับไปเชียร์แล้วก็ไปให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ติดตามให้ดีนะครับกับวันเสาร์นี้นะฮะกับการรวมดาวครั้งยิ่งใหญ่ของ The Star ทั้ง 4 รุ่นนะฮะ 5 6 7 8 The Star in Concert นะฮะใครที่มีบัตรแล้วยินดีด้วยใครที่ยังไม่มีบัตร
เสียใจด้วยเพราะบัตรหมดแล้ว
และแต่ข่าวดียังมีอยู่สามารถติดตาม DVD ได้ เอาไปชมที่บ้านโอ้โหเซอร์ลาวบูเล
นะครับยังไงวันนี้ก็สุดยอดโอ้ยแกท่าเต้นใหญ่นะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับที่เปิดห้องมาให้เราได้ดูการซ้อมแล้วมีโชว์เด็ดๆมาให้เราดูด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณมากครับ
เซนและฮา
และขอบคุณน้องๆที่ผ่านมาน้องโน้ต
ท่านด้วย
น้องฮั่นด้วย
ครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเฮกันต่อกับโชว์มีเฮ